คุณแซม คุณแซม คุณแซม
ฮะว่าไง
ในฐานะที่คุณแซมเนี่ยเป็น ดี เอ็ม ใน Avernus Reforged เนี่ย คุณแซมรู้สึกยังไงกับปาร์ตี้นี้บ้างคะ
อืม ใจเย็น เป็นคนดี
รถหมดเลยปะนี่คือเขาออกมาจากรถหมดเลยปะมึง
เอ่อ
เราขโมยรถกันปะ
เชื่อใจ ดี เอ็ม กันมาก
มองเข้าไปเห็นว่าในครอบแก้วนั้นนะยังมีเค้กอยู่
อีวายเซนได้ไหมเนี่ย
สนับสนุนจากข้างหลังแล้วก็แบบไล่เตรียม Eldritch Blast แล้วมือก็แบบแปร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 เป็นแสงขึ้นมา
พวกคุณกลัวอะไรเค้กกัน
หรือมันคือแบบมีของข้างในเค้กหรือเปล่า ของข้างในเค้ก เอาไม้เขาจิ้มจิ้มได้ไหมเนี่ยเอาไม้จิ้ม
ตอนนี้มือพร้อมยิงแล้วปรับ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 
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ
ไปดีมาดีนะทริส
เดี๋ยว
มองหันกลับมา อืม นี่คุณกำลังเลือกเลือกคำแต่คนก็มองเห็นเหมือนว่าเขามองคนนิ่งๆก่อนกำลังนึกคำอะไรอยู่
เมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องอะไรกัน
แล้วเขาก็จะเลิกนึกคำแล้วแล้วก็พูดคำนั้นไปตรงๆแล้วว่าเออนี่คุณโตมายังไงล่ะ
เมไซอานะ แต่อาจารย์บอกว่า
เวลาหลงก็อย่างน้อยก็สามารถพูดชื่อตัวเองได้แล้วนะ
ฮะโตมายังไงเนี่ย จะมาอยู่ตรงนี้ก็จะครบหกสิบวิพอดี แล้วก็ส่ง turn ครับ
เฮ้ย เพื่อนบอกให้วิ่งอ่ะ
เพื่อนบอกให้วิ่งแต่ว่าคุณได้ยินเสียงต่อสู้กันแบบเหมือนทุกคนจะอยู่ในนั้นกำลังสู้กันอยู่
ก็มาอยู่ตรงมาเลยแล้วก็แบบ เฮ้ยทำไงดี แล้วก็แบบว่า panic panic สะบัดสะบัดมือนิดหน่อยแล้วก็แบบเฮ้ยโถเอ้ยแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป
เอออย่างนั้นแหละ
ก็ได้ยินเสียงรองเท้าบูทเดินเดินเดินออกมา แล้วก็มองเอียงหัวนิดนึงยังไม่ตายกันเหรอ
คือแบบตอนแรกกำลังแบบว่าจับมืออังแบบอย่าตายอย่าตายนะ อย่าตายนะ
เหี่ยวอะ นาสิต
เองมาก็ว้าเดินวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วก็กระโดดเกาะ
อังแบบนอนเอ็กซิสเอ็กซอชั่นอยู่แล้วก็แบบว่าเงยหน้าขึ้นแบบอ้าวอ๋อคนนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยหน้าออกเลยอะ
ครับเค้ก ถือเลี้ยง
What the fuck?
ถ้าให้ไปแล้วน่าจะใช้ได้แค่สองคนนะ ใช่
ถ้าเป็นพลังเกี่ยวกับจินตนาการ แล้วก็ดันมัฟฟินขึ้นไป อ่าคุณมัฟฟินค่อนข้างจะมีจินตนาการล้ำเลิศพอสมควรนะครับ
เออ
คิดว่าถ้าเกิดว่าสามารถ manifest การจินตนาการออกมาได้ น่าจะเหมาะกับคุณมัฟฟินอยู่นะ
โดนยัดเยียด
ค่อยๆแบบ เงยหน้ามองแล้วก็มือหันไปมองหน้าฉันเป็นนักบวชแห่งแสงนะเว้ยพูดจาอะไรของพวกเองวะ
อืม คุณเห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้สู้กับทหาร Raven Guard แล้วก็เหมือนจะเป็นคนที่ก็สู้กับทหาร Raven Guard เหมือนกัน
อะไรเงี้ยแล้วก็จะรีบวิ่งเข้าไป ตรงนี้ดีกว่า
<chuckles>
ดูจากเสียงแล้ว
โอเค เราจะตะโกนว่า คุณมาเซล แล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ใช้ โอ้โห อ่าฮะโอเค
อ่ะจริงก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
จริงเปล่า
จริง ถ้ามาแล้วคุณจะตกใจมันไม่มีอะไรเลย
เอ่อ แป๊บนึงนะ เรามีวิธีทำให้มันแหลกน้อยกว่านี้ ทุกคนอย่าเพิ่งขยับ
โอ้ โอเค
โอ้ แต่เห็นสิ่งที่สุดยอดมาก
ไหนอะ
ถ้าขึ้นมาตรงนั้น
ได้แค่ไหนโอ้ what the
อู้
ใช้ Rabbit
น่ารักจังเลยอะ
Hop Rabbit Hop กระโดดข้ามหัวเพื่อนไปตรงนี้
ถ้าแบบมาขึ้นกระโดดข้ามอะ
อ่ะ
เอ๊ะ
นั่นคือเสียงของคนที่เห็น
เฮ้ย
ถ้าลองพูดชื่อเขาออกมาด้วยเสียง
<clears throat>
Marius Holy Warden
ครับคุณก็เห็น เอ่อ รูปปั้นมันสว่างขึ้น แล้วมันจะกระจายเป็น Radiant Energy แล้วคุณก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างในรูปปั้น
อ๋อเอาว่ะ
แล้วก็มีความมืดทะลักออกมาจากรูปปั้น แล้วรูปปั้น
What
โอ้ shit
อื่นก็ ก็มีสิ่งมีชีวิตต่างๆทะลักออกมาเหมือนกัน
อ้า เกิดจริง
เดี๋ยวนะไม่ดิมันใช้ไม่ได้อีพวกนี้มันไม่ undead ก็อะไรสักอย่างอ่ะเออฉันไปเหลือไม่ใช้แล้วกัน โอเค
ครับ เห็นอย่างนั้นแล้วพุ่งหากีเดียนเลย ไปถึงเทิร์นคุณนิ้งครับ
โหผมเพิ่งเห็นแบบว่า ตัวละครมันโคตรเท่เลยว่ะเอาเป็นว่า อ่าซีโซเครโทฟจะแบบว่าทำเป็น somatic hand sign แล้วก็ stars be upon you
ว้าว
แล้วก็นี่ โอ้ย ดมไปมาดม
Let's go.
ครับผม
อุ้ยเลยเหรอ
ได้ไหม นี่คือเขาออกมาจากรถหมดเลยปะมึงเราขโมยรถกันปะ
ใช่ครับ เอ่อ
เราจะพลาดตั๋วเที่ยวเดียวในการเดินทางแล้วนะทุกคน
สักหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ย สู้ไม่ไหวกันแล้วเว้ย ขึ้นรถดีกว่า
เดี๋ยวฉันอยู่บนรถ
แบบพอเห็นว่าโอเคหัวโจกมันขึ้นบนรถแล้วก็มองไปรอบๆมีมีใครเห็นเมสยาหรือเปล่าเขาหายไปไหนแล้วอะแล้วก็พยายามมอง
ได้ยินเสียงเขาร้องมาจากในรถอยู่นะ
กี้ได้ยินเสียงโบกเวกอยู่ข้างในนะ
อ๋องั้นก็แย่แล้วสิ
โอเคก็เข้ามาก็ได้มั้งเข้ามาด้วย
<laughs>
เข้ามาแบบเข้ามาจากหน้าต่างทำไมมันคลองเคกันอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นภาพทุกคนกำลังตุ้งตามตุ้งตามกัน
เออเห็นเขาฮอกกอบลินตัวสุดท้ายใกล้ตายแล้ว
ทุกอย่างอัดอยู่ในนี้
โอ้ my god
อัง อังฮารัตเป็นลูกสาว ภรรยา มารดา เจ้าไม่เคยห่างหายจากความรัก ไม่เคยห่างหายจากโอกาสที่จะมีความสุข แต่ทุกสิ่งร่วงหล่นกลายเป็นแค่กองศพ เอสเทล โอ้ เอสเทล เต็มไปด้วยความหวัง เดินหน้าด้วยความฝัน แต่เธอไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากหุ่นเชิดของครอบครัว ตัวตนของเจ้าเป็นเพียงภาพสะท้อน ไร้คุณค่า ไร้คุณภาพของผู้ที่ล้อมรอบชีวิต เจ้ามีอะไรที่เรียกว่าเป็นของเจ้าเองได้บ้าง วาเนเล่จะพรแห่งแสง หรือครอบครัว เจ้าล้วนมีความสุขรายล้อมตัว เจ้ามีทุกอย่าง แต่กลับเปิดใจรับศัตรูแห่งชีวิต ปล่อยให้แวมไพร์ซากศพอมนุษย์ผู้หันหลังให้ชีวิต เดินใต้แสงสว่าง ไม่เพียงแต่เจ้าจะให้อาหารต่อมัน แต่กลับมอบหัวใจให้หนึ่งในนั้นวิธาน
โอ้
มาเซล่า แชมเปี้ยนแห่งความหาญกำปั้นพิริยะ เจ้าล้มเหลวไปแล้ว พ่อของเจ้าดับสิ้น แม่ของเจ้าดับสิ้น ทิวอนดับสิ้น คริสเซียยืนอย่างไร้สมไร้บริบูรณ์ เจ้าไม่สำเร็จในการปกป้องคนใกล้ตัวแม้แต่คนเดียว เมสยา นั่นไม่ใช่ชื่อของเจ้า เจ้ามีวิญญาณที่แตกเป็นเสี่ยงเป็นเสี้ยวไม่สมบูรณ์ ข้ามองเข้าไปไม่ได้ เจ้าเป็นใคร ครับผม
ครับ เอ้ย โทษทีเอ่อ
โอเคอ่ะเราเราให้ให้ combo ได้ฮะอธิบาย combo นี้หน่อยดิ
โอเค
ทั้งสามคนเนี่ย
เอ่อจากจากสามคนเราใช่ไหมเออ
เอาจริงเอางี้ไหม อ่ะก็วาเซล่าเหวี่ยงค้อนไปทางเอ่อมาเซียค่ะ
เขาจะ <coughs> พอค้อนเหวี่ยงมาเห็นจังหวะก็จะเอาดาบเนี่ยกูเอ่อเอ่อพาดไหล่ซ้ายไว้ก่อนที่จะหมุนฟาดตีไปพร้อมกับพลังสายฟ้าที่แบบเอ่อเริ่มที่จะ spark ขึ้นมาเป็นสีทองจากลำดาบเรียสเตลครับ
ครับผม
อืมก็ตอนที่พออาเซียพูดอย่างนั้นใช่ไหมพอตอบไปเลยว่าเอาเลยก็ก็ตรงก็เป็นประกายแสงที่แบบใส่มาทำมาเพิ่มเป็น option ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็ปล่อยลำแสงที่มันเป็นเหมือนได้เป็นแสงสีเหลืองแดงที่เลียนแบบมาจากตอนที่เห็นตอนที่มาเซล่าใส่หมวกทองนะก็เลยคิดว่าเลยเห็นตอนที่มาเซล่าใช้สมัยด้วยก็เลยแบบเอาเอาอาวุธมาอัปเดตบ้างให้มันทำ radiant damage ได้เป็นประกายแสงขึ้นที่หมัดแล้วก็ต่อย uppercut แบบเต็มแรงด้านบน
โอเคครับ
จบเทิร์น
แล้วผมคุณก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนเนื้อถูกเหล็กหั่นหันไปเห็นว่าจานเดอร์เห็นว่าคุณสู้เนี่ยเขากำลังเอามือดันหลังจากต้นไม้แล้วก็กำลังจะหลุดออกมา
โอ้ยโคตรเท่
เย้
จากต้นไม้ครับ
โคตรเท่
เย้
โอ้ my god
เชี่ยเท่ชิบหาย
โอ้ my
แล้วก็
เฮ้ยมาแล้ว
มาร่วมพวกคุณช่วยสู้ครับ
god
เย
โคตรเท่เลย
มาแล้วเว้ย
้
ซึ่ง
โอเค
ตอนที่คุณกำลังจะโดนฟันเนี่ยเห็นว่าเอ่อมีเหมือนแสงสีแดงขยับไวมากเป็นร่างลางของมนุษย์แล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็
โอ้โห
โอ้
เอ็ม วีพี
เย้เค
เพราะว่า
แล้ว
แผลผ่ากลางขาดไปเลยครับ
โอ้
เอ้า
แล้วก็เขาคุกเข่าลงแล้วก็คุณเห็นว่าแขนเขาเริ่มสลายเป็นแสงขึ้นมาแล้วเขาเงยหน้ามองฟ้ายิ้ม
Legendary
ข้าคู่ควรกับการจบแล้วสินะทอม